สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน ก่อนที่เราจะต้อนรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เราลองมาย้อนดูกันดีกว่าว่า ปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม วงการเกมนั้นเป็นอย่างไร กล่าวได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบสาม นั้นถือเป็นปีทองของวงการเกมในยุคหลังๆ ก็ว่าได้ มีเกมดีๆ โหดๆ มากมายวางจำหน่ายแบบติดๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมที่เป็น A เกมอินดี้ ต่างก็มีเกมเทพๆ เกมดีๆ ออกมาให้เล่นกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Tears of the Kingdom Baldur's Gate สาม Resident Evil สี่ Remake Hi-Fi Rush Dead Space Armored Core หก หรือเกมอินดี้แห่งปีอย่าง Sea of Stars และเกมอื่นๆอีกมากมายที่ควรค่าแก่การชื่นชมและหยิบออกมาเล่น แต่แน่นอนว่าในเมื่อมันมีของดี มันก็ต้องมีมุมที่แย่ของวงการเกมเช่นกัน นับได้ว่าเป็นยินหยางทีเดียว เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ก็นับเป็นปีทองของเกมห่วยแตกเช่นกัน ทำไมล่ะ เพราะว่ามันก็มีเกมที่ห่วยมากๆ ระดับที่ว่าถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ห่วยที่สุดออกมาเยอะอยู่เหมือนกัน มีทั้งเกมห่วยแตกที่ทำออกมาลวกๆ คุณภาพต่ำ เล่นใหญ่ แต่ฝีมือไม่ถึง ทุนไม่พอ ทำทรงๆ หรือเล่นแล้วน่าเบื่อ คือการเสพเกมห่วยเนี่ย มันก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งที่เกมดีๆหาไม่ได้เหมือนกันนะ เหมือนเราดูหนังห่วยๆแล้วชวนหัวเราะไปกับมันนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเนี่ย คือหลายๆคนนั้นจะยกให้ Call of Duty Modern Warfare สาม เป็นหนึ่งในเกมที่ห่วยแตกในปีที่ผ่านมา แต่ว่าอันนี้ผมไม่อยากจะหยิบมารวมอยู่ในแก๊งเกมห่วยที่ผมจะกล่าวในครั้งนี้ เพราะว่าถ้าเราพูดในเชิงคุณภาพจริงๆ มันเป็นเกมที่คุณภาพดี แต่แค่ว่าพอเราดูราคากับคอนเทนต์เกมที่มันให้มาแล้ว มันน่าผิดหวัง มันไม่คุ้มราคา เรียกว่าเป็นเกมอยู่ในหมวด disappointment ซะมากกว่า เพราะว่าในเชิง gameplay แล้วมันยังไม่ได้ห่วย อย่างน้อยๆก็เทียบกับใน list ที่ผมจะพูด อันนี้ผมไม่ได้เล่นทุกเกมนะครับ อันนี้เป็นการคุยจากข่าวนักรีวิวต่างๆ กระแสจากอินฟลูเอนเซอร์รีวิวบอร์ดต่างๆ มารวมๆกัน เรียกว่าไปหาข้อมูลมานั่นแหละ รวมเกมที่ผู้คนนั้นเห็นพ้องต้องกันว่ามันคือเกมที่ห่วยแตก แบบไม่ใช่ห่วยแตกเพราะรสนิยมไม่ตรงกัน แต่มันห่วยเพราะคุณภาพมันแย่จริงๆ มาพูดถึงเกมแรกกันแบบ soft ๆกันก่อนดีกว่า เรียกได้ว่าห่วยน้อยระดับหนึ่ง นั่นก็คือ Redfall หนึ่งในเกม Exclusive ของค่าย Xbox ที่ผู้คนคาดหวังว่าจะออกมาชนกับ PlayStation และด้วยทีมพัฒนาอย่าง Arkane ที่เคยมีผลงานอย่าง Dishonored ก็นับว่าเป็นการการันตีระดับหนึ่งว่าผลงานจะออกมาโอเค แต่ที่ไหนได้ หลังจากที่ตัวเกมออกมาเนี่ยถูกวิจารณ์กระแสในแง่ลบยับจากทุกฝั่งทั้งผู้เล่นและนักวิจารณ์ มีบั๊กเยอะมากมายก่ายกอง ระบบที่ simple เกินไป ชนิดที่ว่ามีแค่ระบบพื้นฐานของเกม shooter ก็เต็มกลืนแล้ว เอ ไอ bug bug ทำอะไรโง่ๆ Cutscene ยังดูทุนต่ำเป็น slideshow แถมยังชาร์จราคาเต็ม หกสิบ ดอลลาร์อีกจนถึงขั้นทำให้ฟิลสเปนเซอร์ออกมายอมรับและขอโทษที่ปล่อย product ไม่เสร็จ product คนพิการอย่าง Redfall ออกมา แต่วันนี้ผมว่าน่าจะถือว่าเป็นเกมที่ดูดีที่สุดในบรรดา list ที่ผม list มา ต่อไป Grey Hill Incident อันนี้เป็นนับได้ว่าเป็นเกม survival horror ได้ไหม นับก็ได้มั้ง มันคือเกมเอเลี่ยนมาลักพาตัวเราครับ ซึ่งใน trailer เนี่ยมันดูดีดู promising มากๆ ทำให้ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่คาดหวังกับเกมนี้ แต่พอเกมออกมาเนี่ย เกมมันสั้นมากๆครับ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จราคาถึง ยี่สิบห้า ดอลลาร์ แต่ว่าที่เกมมันนานขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เพราะคอนเทนต์มันเยอะหรอกครับ ไอ้ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยคือตัวละครเราวิ่งช้าครับ แล้ว stamina เนี่ยมา regen ช้ามากๆ ถ้าตัวละครเรา sprint ได้เหมือนเกมอื่น เกมมันอาจจะแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ได้และแถมเอเลี่ยนที่มันบุกมาลักพาตัวเราเนี่ยมันไม่มีท่าโจมตีครับ มันจะเดินมาหาเราแล้วก็ยืนดูดเรา แล้วเราก็ร้องโหยหวน แถมระหว่างเล่นเนี่ยมันไม่มีไกด์ครับทำให้เราไม่รู้ว่าเส้นทางไหนไปต่อ หรือพูดง่ายๆก็คือด้วยการที่เราวิ่งช้า stamina regen ช้า แล้วหาทางไปต่อไม่ได้เนี่ยมันทำให้เกมนี้เล่นได้เกิน สอง ชั่วโมงครับ ซึ่งจริงๆแล้วคอนเทนต์มันไม่น่าจะถึงนะทำให้โดนลุมรีวิวในแง่ลบไป ต่อมาเป็น survival horror เหมือนกันครับไหนๆก็พูดถึงแนว horror แล้วมาพูดให้มันครบไปดีกว่า นั่นก็คือ Stray Souls ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ผมจับตามองเพราะว่าเขาได้นำนักประพันธ์เพลงเรียกได้ว่าตำนานของวงการเกม horror แล้วกัน มาประพันธ์เพลงให้นั่นก็คืออากิระยามาโอกะครับคนที่ประพันธ์เพลงให้กับซีรีส์ Silent Hill นั่นเอง แล้วตัวอย่างเกมเนี่ยมันก็มีความคล้ายๆในส่วนของบรรยากาศโทนต่างๆ ให้ความรู้สึกเหมือน Silent Hill ในยุคใหม่เลยทีเดียวนะ แต่ว่าหลังจากเกมออกเนี่ยรู้เรื่องครับ มันถูกขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ห่วยที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันคือเกม Asset Flip ครับ มันมีหลาย Asset ที่จับมาใส่แบบดื้อๆ แล้วก็ไม่ได้ขัดเกลาทำให้เกิดบั๊กมากมาย และ cutscene ที่กำกับแปลกๆ gameplay ที่น่าเบื่อ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเกม Survival Horror เนี่ยอย่างน้อยๆมันต้องมี Inventory มีอาวุธหลายอย่างให้เราเลือกใช้ แต่ไม่ครับเกมนี้มีอาวุธอยู่แค่ชนิดเดียวก็คือปืนพก แล้วไม่มีระบบ Inventory ครับหมายความว่าทั้งเกมเนี่ยเดินเดินไปยิงมอนเก็บกระสุนเดินเดินไปยิงมอนเก็บกระสุนเกม loop มีแค่นี้ครับแล้วก็ดู cutscene ระหว่างทาง ซึ่งมันไม่เหมือนกับช่วงแรก ช่วงแรกนั้นเราจะเดินวนอยู่ในบ้านแก้ puzzle อารมณ์เหมือนว่าช่วงแรกของเกม chapter แรกเนี่ยกับ chapter ที่เหลือของเกมมันทำโดยคนละทีมกัน และฉาก jump scare เนี่ยมันมีบ่อยมากๆครับ แล้วมันใช้มุกเดิมๆซ้ำๆหลายๆรอบ แต่สิ่งที่ผู้คนนั้นรับไม่ได้นะก็คือเกม Stray Souls มันชาร์จตังค์สามสิบดอลลาร์ครับซึ่งเทียบกับคุณภาพแล้วเนี่ยถือว่าไม่คุ้มตังค์เอามากๆทำให้โดนลุมรีวิวในแง่ลบในที่สุดนะครับและหลังจากเกมนี้วางจำหน่ายไปประมาณหนึ่งเดือนกว่าล่าสุด Publisher ก็ปิดตัวลงแล้วครับไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเกมนี้หรือเปล่านะแต่มันอาจจะเป็นเกมสุดท้ายที่ publish ไป ต่อไปก็เกม horror ครับ Unholy เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับคือดูเผินๆก็เป็นเกมที่ภาพแจ่มๆงามๆจากขุมพลัง Unreal Engine ห้า แล้วก็ดูเหมือนจะเป็น Walking Sim ก็คือเกมขายเนื้อเรื่องนั่นแหละแต่ว่าดูจากรีวิวแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องดูน่าผิดหวังครับแถม control หรือ gameplay ก็ clunky ระดับหนึ่งหรือพูดง่ายก็คือมันเป็นเกม Horror Walking Sim ภาพสวยที่ทำออกมาน่าเบื่อนั่นแหละแต่ด้วยชั่วโมงการเล่นที่น้อยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่เขาชาร์จตังถึง สามสิบ ดอลลาร์ผมว่านี่จะน่าจะเป็นประเด็นมากกว่าเพราะมันไม่คุ้มราคานั่นแหละต่อมานะครับ Quantum Error เป็นเกม Exclusive ให้กับ พี เอส ไฟว์ นะครับเกมนี้เป็นเกมที่มีจริงๆ story มาค่อนข้างเยอะแต่ผมจะตัดไอ้ที่สำคัญสำคัญก็คือเอาเป็นเกมนักดับเพลิงครับผสมผสานเอ่อ sci-fi shooting horror action แบบ Doom คือเยอะแยะไปหมดแล้วก็บวกกับการเล่าเรื่องที่อลังการ epic ซับซ้อนชนิดที่ว่าน้องๆ Death Stranding เลยคือเกมนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่คนเขาหมั่นไส้ก่อนหน้านี้ก็คือทีมงานเขาไปแจมสงครามคอนโซลครับแบบว่าโอ้ยเครื่อง พี เอส ห้า แล้วก็ talk shit เกี่ยวกับ Xbox อะไรเงี้ยทำให้มันมีประเด็นนะนะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมอินดี้ที่มีทีมงานไม่เยอะครับแต่ว่าประเด็นคือเขาชาร์จราคาหกสิบดอลลาร์ครับเพราะเขาคิดว่าเกมเขานั้นคุณภาพระดับ Triple A แต่ว่า ทุนเข้าไปไม่ถึงครับพยายามจะเล่นใหญ่แล้วแต่มันมีขีดจำกัดของประสบการณ์อยู่เพราะว่ามันจะอารมณ์เหมือนเราเห็นเกมฮิเดโอโคจิมะที่ทุนไม่พอทุนน้อยนักแสดงไม่ดังฝีมือทีมงานไม่ถึงทำให้ออกมาล้นๆแหว่งแหว่ง gameplay ไม่ลงตัวพยายามเล่าเรื่องเกินไป cutscene เยอะคือมันไม่มีอะไรพอดีฮะก็เลยคะแนนออกมาอย่างที่เห็นอีกเกมหนึ่งคือ Crime Boss Rockay City เกมนี้เนี่ยตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะออกมาห่วยขนาดนี้เพราะว่าดาราที่มาร่วมแสดงถือว่ามีชื่อในวงการไม่น้อยขนาดชักนอริสยังมาหรืออย่างแดนนี่เทรโจแต่ถ้าที่ผมดูแสดงว่าถ้ามันออกมาแบบนี้เนี่ยอาจจะเพราะว่าทุนของเกมนั้นไปลงกับนักแสดงหมดแล้วล่ะไม่ได้เอามาอัดลงใน การ development เกม เพราะว่าดูจาก trailer เนี่ยมันเหมือนเกมที่หลุดมาจากยุค Play สาม เลย ทั้ง gameplay ทั้งกราฟิกอะไรต่างๆ มันดู <laughs> ย้อนยุคเอามากๆ แต่มันเป็นเกมที่เพิ่งวางขายในปีนี้ครับ ด้วยสเกลการโปรโมทเกมที่ดูเหมือน Triple A เนี่ยแต่พอผลงานออกมาจริงๆ แล้วมันดูเป็นเกมตกยุค gameplay ล้าหลัง game design ไม่ดีน่าเบื่อเนี่ยก็มันอาจจะไม่เรียกว่าเกมที่ห่วยมาก แต่อาจจะเป็นเกมที่น่าผิดหวัง เพราะคนคาดหวังจากตัวดารานะอาจจะคิดว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพระดับหนึ่ง หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นเกมห่วยแตกที่ขึ้นชื่อเรียกได้ว่าอาจจะเป็นตำนานของเกมห่วยเลยก็ว่าได้ชนิดที่ว่าอีกสิบปีคนก็อาจจะกลับมาพูดถึงใหม่ อารมณ์เหมือนคนเคยพูดถึง Big Rig อะไรประมาณนี้แต่ก่อนจะไปกันเนี่ยผมขอแวะมาพูดถึงสปอนเซอร์กันหน่อย นั่นก็คือคุณครับใช่แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะคนที่สมัครสมาชิกนั่นเองนะครับแวะมาขอบคุณทุกท่านนะครับที่สมัคร Membership ผู้ใจดีช่วยต่อลมหายใจให้กับช่องผมนะครับนั่นก็คือคุณพงษ์ชนกโคจรนนท์คุณวิลเลจโฮปคุณเดมอนเอ็มอิมาเตอร์แล้วก็คุณเกกซิลิเออผมอ่านไม่ค่อยออกแฮะแต่ก็ขอบคุณท่านนะครับมาถึงเกมนี้กันครับเกมนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่ามันห่วยแตกระดับเป็นตำนานเลื่องลือไปทั่วทุกยุทธภพนั่นก็คือ Lord of the Rings กอลัมนั่นเองนะครับคือผมว่ามันมีเกมที่ห่วยแตกกว่าเกมนี้เยอะแหละใน list นี้แต่ว่าอันนี้ชื่อเสียงมันกระฉ่อนที่สุดมันเป็นจุดปะทุกำเนิดเกมห่วยแตกของปีนี้เลยก็ว่าได้คือเวลาถามกันคนคิดว่าอ๋อไอเกมนี่แหละห่วยแตกที่สุดในตอนที่มันออกมานะชนิดที่ว่าเกมวางขายได้เดือนเดียวผู้พัฒนาหรือทีมเนี่ยถูกสั่งปิดทันทีครับและด้วยเขาคิดราคาระดับเกมที่มัน A ถึงหกสิบดอลลาร์แต่คุณภาพเกมนั้นไม่ match กับราคาเลยครับเพราะว่าเกมนั้น bug เยอะนะฮะกราฟิกดูทำชุ่ยๆโดยเฉพาะตัวละครนะฮะ game design ที่ทำเอาเกาหัวว่าเขาคิดไตร่ตรองมาดีแล้วหรือเปล่า balance ต่างๆ dialogue เสียงพากย์หลายๆอย่างคือมันรวมกันแล้วอยู่ในเกณฑ์แย่ครับจนคนเขาเริ่มล้อกันว่าไอ้พวกเกมห่วยๆที่ออกมาเนี่ยเขาคิด genre ให้มันเป็น genre เกม Gollum-like อารมณ์เหมือนเกม Souls-like อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือ genre เกมห่วยครับเกมไหนเข้าข่ายเกมห่วยเรียกว่า Gollum-like ไปเลยคือมันอาจจะไม่ได้โดนล้อขนาดนี้ถ้ามันคิดราคาแค่สามสิบดอลลาร์นะนะตัวเกมนั้นไม่ได้ polish ดีในตอนที่วางจำหน่ายและหวังว่าคงไม่ได้รับการแก้ bug แก้ไขอะไรเพิ่มว่าละเพราะว่าทีมนั้นถูกปิดไปเรียบร้อยผมก็งงเหมือนกันว่าใน Lord of the Rings เนี่ยมีตัวละครที่น่าสนใจอยู่มากมายทำไมเลือกเอากอลัมมาเล่นมันเป็น choice ที่แย่มากๆคือตอนแรกเนี่ยทุกคนคิดว่ากอลัมน่าจะชิงแชมป์เกมห่วยแตกแห่งปีไปละจนกระทั่งเกมนี้ออกมาครับคือมันมีอาการหนักกว่านี้อีกนั่นก็คือ Skull Island Rise of Kong ครับเกม King Kong นั่นเองนะฮะคือส่วนใหญ่เกมห่วยใน list เนี่ยจะเป็นพวกเกมแบรนด์ดังจากหนังนะเกมนี้ตอน trailer โผล่มาครั้งแรกผมคิดว่าเขา re-upload trailer เกม Play สองหรือเปล่าทำไมภาพเป็นแบบนั้นคือดูจากคุณภาพออกมาเนี่ยผมว่ามันเหมือนโปรเจกต์ game jam ทำสักเดือนเดียวเอา asset มาแปะๆรวมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าสภาพเกมนั้นมันดูไม่มีอะไรเข้ากันเลยทั้งกราฟิก ยู ไอ ฉากต่างๆ monster ระบบการต่อสู้ที่ เรียบง่าย game design ที่เหมือนออกแบบให้มันรีบๆเสร็จ job อะนะ cutscene ที่ดูเอาตลกมากๆ บางอันคือทำไม่ทัน เห็นฉาก flashback เนี่ย ภาพมองเป็นแผ่นเลยครับ แต่ก็ตามสูตรครับเกมห่วยเหล่านี้มันจะมาพร้อมกับการชาร์จราคาแพงครับ เกมนี้นั้นชาร์จราคาไปถึง สี่สิบ ดอลลาร์ หรือเวอร์ชัน Colossal Edition มันชาร์จถึง ห้าสิบ ดอลลาร์ทั้งที่มีแค่ฟิลเตอร์กับ skin ที่อย่าเรียกว่า skin เลย มันคือการเปลี่ยนสีขนของตัวคองเฉยๆ แต่ผมต้องมาพูดชื่อนี้ครับ คือผู้จำหน่ายของเกมนี้เนี่ย คือเกม Mill Entertainment ครับคุณต้องจำชื่อนี้ไว้เพราะว่าเราจะได้เห็นชื่อนี้มาอีก แต่ทีม dev เขาก็มาโพสต์แฉเบื้องหลังนะว่าเกมมิวเนี่ยตัวดีเลยที่รับงานแบบกระชั้นชิดตั้ง deadline เกินจริงให้ทุนน้อยอะไรประมาณนี้ แต่ดูจากตัวเกมเนี่ยต่อให้เวลาทำปีหนึ่งผมว่ามันไม่น่าจะออกมาอนาถได้ขนาดนี้นะไหนๆก็มาถึงเกมมิวแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงเกมต่อไปดีกว่า เพราะว่าเขาก็เป็นผู้จัดจำหน่ายให้เหมือนกัน และก็เป็นเกมจากแฟรนไชส์ดังด้วย นั่นก็คือ The Walking Dead Destiny ก่อนที่ผู้คนนั้นจะพูดกันว่า Kong Skull Island เนี่ยเป็นเกมห่วยที่สุดแน่ๆแต่ทันใดนั้นคู่แข่งก็โผล่ขึ้นมาวัดกันอย่างสูสีเลยนั่นก็คือ Walking Dead นี่แหละ
Oh, no, no.
สภาพเหมือนเดิมครับ ตัวเกมนั้นทำออกมาลวกๆ อารมณ์เหมือนรีบไปแปะ asset รีบรวมๆสคริปต์เข้ามา โดยที่ไม่มีการขัดเกลาไม่มีการดีไซน์ให้ดีก่อน แถม cutscene นั้นเป็น slideshow ซะส่วนใหญ่
Dad!
Carl, Lori, thank God.
Thought you were dead. Shane said.
แต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนดูคนเล่นก็บันเทิงไม่น้อยนะ เพราะว่าเสียงพากย์ตลกดี อันที่เห็นนะฮะ ทั้งกราฟิก gameplay cutscene ไม่มีอะไรทำดีสักด้าน และเกมนี้เขาได้โปรโมทเรื่อง Choice ครับ เพราะว่าเขานำเสนอเนื้อหาในซีซีซั่นแรกของ Walking Dead ซึ่งเป็นช่วงที่ผมยังติดตามอยู่ แล้วผมก็สงสัยว่า เฮ้ย ถ้าเขาเลือก Choice แล้วมันมีผลต่อเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ย ก็อยากลองเล่นนะน่าสนใจดี แต่เท่าที่ดู cutscene มันเนี่ยคือ เนื้อเรื่องมันจะไปเหมือนเดิมเพราะแค่เปลี่ยนตัวละครเหมือน swap model มาใส่เฉยๆ ไม่ได้มี impact อะไรมากมาย แล้วก็ตามสูตรครับเกมนี้ขายในราคาแพงมากๆ ซึ่งถ้าเทียบกับคอนเทนต์เนี่ยถือว่าน้อยครับ เพราะว่าเกมนี้นั้นน่าจะเล่นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ด้วย gameplay ที่มันอนาอนาถนะ คือมันไม่ใช่ แปด ชั่วโมงที่ enjoy แน่ๆ เขาขายในราคาตั้ง ห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย ซึ่งผมก็งงว่าโมเดลในเกมเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนนักแสดงเลย มันเหมือนตุ๊กตาที่มันโดนอัดพิมพ์แบบผิดรูปอะมันยังไม่หมดครับ มันมีอีกเกมหนึ่งของเกม Mill Entertainment ที่เป็นแฟรนไชส์ดัง แล้วก็ทำออกมาห่วยแตกเหมือนกัน นั่นก็คือ Avatar The Last Airbender Quest of Balance ผมไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนนะ แต่ผมเลยคิดว่าอารมณ์เหมือนเกมมิวเขาแบบว่า อยากจะทำสถิติ Guinness World Record ป่ะ อารมณ์แบบแข่งกันทำเกมห่วยแตกออกมาเป็น combo ติดต่อกันในปีนั้น จะได้ขนานนามว่าเป็นค่ายที่ผลิตเกมห่วยแตกที่สุดเงี้ยเหรอซึ่งผมงงว่าเขามีกระตังไปซื้อแฟรนไชส์ดังๆเนี่ยมาทำเกม แต่ว่าไม่ได้ทุ่มงบมากพอเพื่อที่จะทำเกมดีๆออกมา แต่ดันทำลวกๆเพื่อมาขายแบบ cash grab เงี้ยเหรอผมละงงใจจริงๆ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยมันยังเล่นได้ครับมันยัง functional แล้วมาปิดท้ายกันด้วยเกมที่มาล้มแชมป์ทุกเกมที่กลับมากันดีกว่า ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วครับสดๆร้อนๆเลยคลิปก่อนหน้านี้แหละ นั่นก็คือ The Day Before นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่น่าต้องอธิบายอะไรมาก ข่าวอื้อฉาวกระแสนั้นผ่านมาเต็มไปหมดเธอใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองไปดูคลิปก่อนอันนี้กันได้นะฮะ เพราะว่าเกมมันปิดเซิร์ฟเวอร์ไปละ ปิดสตูดิโอ ปิดทุกอย่าง ปิดบัญชีหนีไปด้วย นับได้ว่าเป็น Golden Year of Trash Game นะฮะ เป็นปีทองจริงๆ เพราะเกมห่วยแบบเนี้ยมันไม่ได้ combo ออกมาติดๆกันง่ายๆแบบนี้นะ ในปีอื่นๆนะนะนับว่าเป็นยินหยาง balance วงการเกมได้ดีมากๆ ทั้งเกมดีเกมห่วยออกมาเยอะพอๆกันเลย ถือว่าเป็นสีสันวงการครับ ก็มาดูกันว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีเกมห่วยหรือเกมดีๆออกมามากน้อยแค่ไหน ก็เราติดตามกันต่อไปกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบาย Happy New Year.